แฟนฉันเขาอยากได้เงินไปออกรถ แต่ฉันไม่อยากใช้เงินก้อนทีเดียว และอีกอย่าง ฉันก็ว่ามันไม่ค่อยจำเป็นด้วย
อืม ถ้าไม่อยากใช้เงินเก็บ ก็เอาเงินเก็บไปต่อยอดดิ
ใครอะแก หล่ออะ ลูกค้า วี ไอ พี เหรอ
ใช่แก เขาเป็นคนรวย เซียนเรื่องเล่นหุ้น ช่วงนี้เขามาที่นี่บ่อยอยู่
พี่มิว พี่มาได้ไงอะพี่รู้จักอะไรแบบนี้ด้วยเหรอ
พอดีเพื่อนพี่พามาซื้อหุ้นน่ะ พี่จะเอาเงินเก็บมาลงทุน
ซื้อหุ้น พี่มีความรู้กับเขาด้วยเหรอ วิเคราะห์หุ้นไม่ได้ง่ายเหมือนลวกเส้นมาม่านะ
เฮ้ย ได้เวลาแล้ว
จากที่ผมดูหุ้น ซี วี เอ็ม ตัวนี้น่าซื้อมากเลยครับ ถ้าซื้อตัวนี้ไปรับรองว่าคุ้มแน่นอน
ฉันว่ามีหุ้นตัวอื่นที่ดีกว่านี้นะคะ มิว ดูดีๆก่อนตัดสินใจ
โอกาสมาถึงมือแล้วแท้ๆแต่ไม่ยอมคว้าเอาไว้ ผมไม่ได้จะมายืนบอกใครง่ายแบบนี้นะ
ได้ยินไหมพี่มิว รีบๆซื้อหุ้นสิ